สวัสดีคุณผู้ชมนะครับเดินหน้าประเทศไทยวันนี้กับผมโสภณ นวรัตนาพงศ์ครับจะคุยกันเรื่องของน้ำมันปาล์มหลังจากที่มีข่าวว่ามันเกิดภาวะตึงตัวขึ้นมาซึ่งครม.ก็มอบหมายให้องค์การคลังสินค้าหรือว่าอคส.เป็นผู้ดำเนินการในการนำเข้าน้ำมันปาล์มดิบจากต่างประเทศเข้ามา 50,000 ตันนะครับวันนี้ผมอยู่กับท่านประธานกรรมการขององค์การคลังสินค้าคุณจินตนาชัยยวรรณาการนะครับคุณจินตนาสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณโสพล
ครับผมภารกิจของอคส.ในการนำเข้าน้ำมันปาล์มดิบจากต่างประเทศเข้ามา 50,000 ตันตามนโยบายของครม.จนถึงตอนนี้เราดำเนินการอะไรไปถึงไหนบ้างแล้วครับ
ค่ะก็เรียนคุณโสพลนิดนึงว่าทำไมอคส.ต้องเป็นคนนำเข้านะคะ
ครับ
คือในขั้นตอนในจริงๆแล้วเรามาบริหารจัดการแล้วก็มติครม.ก็คือให้เราเป็นหน่วยงานในฐานะเป็นรัฐวิสาหกิจนะคะเป็นผู้นำเข้าแต่นี้กระบวนการเนี่ยณเวลานี้ก็คือเราบิดราคาแล้วก็คือ
ครับ
น้ำมันปาล์ม ในโลกเนี่ยมันเยอะเพียงแต่ว่าถ้าในอาเซียนภายใต้อัฟตานะคะก็คือเราไม่มีอัตราภาษีก็คือเป็นศูนย์เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีเรื่องของภาษีมันก็ค่อนข้างที่จะโอเคกับราคาที่จะมาขายในประเทศนะคะ
ครับ ครับ อืมครับ
แหล่งนำเข้าที่เรานำเข้าก็มีทั้งอินโดนีเซียแล้วก็มาเลเซียซึ่ง 90% ก็มีเรามาเลอินโดที่เป็นผู้ผลิตน้ำมันปาล์มใหญ่ของโลกนี้นะคะ
ครับ
แล้วณวันนี้ก็คือเราบิดราคาเรียบร้อยแล้วได้ราคาที่จะขายแล้ว ผู้ประกอบการที่จะมารับซื้อจากเราเนี่ยก็คือสมาชิกของสมาคมโรงกลั่น ก็คือพวกที่เอาไปทำน้ำมันให้ผู้บริโภคบริโภคเท่านั้นนะคะ
ออกขายให้กับประชาชน
ขายเฉพาะเรื่องของการบริโภคเท่านั้นอุตสาหกรรมไม่ให้
ครับ
ก็คือจะเป็นบรรจุขวดที่เราเห็นตามห้างต่างๆแล้วก็ใส่ถุงที่แม่ค้าใช้อยู่นะคะ
อืม ครับ ครับ
อันนี้ก็คือเป็นเป้าหมายที่เราจะเอาเข้ามา
เพราะว่าวัตถุประสงค์หลักๆจริงๆก็คือเราต้องการให้ผู้บริโภคมีน้ำมันปาล์มใช้ไม่ขาดแคลนเท่านั้น
ใช่ค่ะใช่ค่ะเท่านั้น
ไม่เกี่ยวกับส่วนอื่น
ไม่เกี่ยวกับส่วนอื่น
อืม
คือพี่เรียนนิดนึงว่าในเรื่องของน้ำมันพืชเนี่ยโดยเฉพาะน้ำมันปาล์มเนี่ยถามว่าทำไมเราต้องนำเข้าทำไมเราไม่เอาน้ำมันอื่นมาทดแทนนะคะ
ครับ
น้ำมันปาล์มเนี่ยเรากรมค้าภายในเนี่ยกำหนดราคาสูงสุดว่าจะขายให้ผู้บริโภคเนี่ยไม่เกิน42บาททีนี้น้ำมันที่เป็นตัวทดแทนมีน้ำมันรำข้าวน้ำมันทานตะวันน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันโอลิฟอะไรเนี่ย
ครับ
พวกนี้เนี่ยโดยสินค้าทดแทนแล้วมันทดแทนได้ไม่ 100% เพราะว่ากลุ่มนั้นเป็นกลุ่มที่ราคาสูงกว่าก็คือ47บาทขึ้นไปจนถึง
อืม ครับ
50-60 เป็นร้อยนะคะ
ครับ
เราก็เลยจำเป็นที่จะต้องใช้น้ำมันปาล์มนำเข้ามาเพื่อให้ผู้บริโภคเนี่ยในระดับกลางกับระดับล่างเนี่ยไม่เดือดร้อนนะคะ
ครับ จำนวนปริมาณ 50,000 ตันตัวเลขทำไมถึงออกมาที่ 50,000 ตันครับคำนวณจากพื้นฐานอันไหนครับ
คือค่ะ พี่จินเรียนอย่างนี้ โดยปกติเนี่ยน้ำมันปาล์มในประเทศไทยเนี่ยจะมีผู้บริโภคอยู่2ส่วนคือรถ
ครับ
ที่เป็นไบโอดีเซล
ครับ
กับคน
อืม
รถเนี่ยโดยปกติอย่างถ้าเป็น B7 ปัจจุบันนะฮะตอนนี้ลดลงมาละ B7 เนี่ยจะใช้ประมาณ 70,000 ตัน คนบริโภคประมาณ 80,000 เพราะฉะนั้นเดือนหนึ่งเนี่ยเราจะต้องใช้น้ำมันปาล์มเนี่ยประมาณ 150,000โดยระบบของมันปกติแล้วเนี่ยสต็อกที่ทำให้เราปลอดภัยมากที่สุดเนี่ยควรจะมีมากกว่าบริโภคเนี่ยประมาณเดือนครึ่งก็คือ
ครับ
200,000 เนี่ยจะโอ
ครับ
แต่ถ้าเมื่อไหร่มันหล่นลงมาจาก 200,000 มาอยู่ที่ประมาณ 160,000 กว่าเนี่ยเริ่มจะมีสัญญาณเตือนภัยละ
ตึงละ อืม
แต่ถ้าเมื่อไหร่อยู่แค่ 130,000 อย่างเงี้ยซึ่งณวันนี้เนี่ยมันมากน้อยกว่านั้นอันนั้นนี่อันตราย
ครับ อืม
ณวันนี้เนี่ย พี่จินเล่าเรื่องผลปาล์มก่อนนะคะว่าโดยระบบของมันเนี่ยมันเป็นสินค้าที่ผลปาล์มจะออกมากหรือน้อยเนี่ยอยู่ที่ความชื้นสัมผัสในอากาศ
ได้ครับ อืม ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าช่วงไหนที่มันแล้งอย่างเคสปีนี้เนี่ยจะคล้ายๆ53 54ก็คือมีแล้งต่อเนื่องมาตั้งแต่56กลางปีมันก็เลยมีผลแล้วก็โดยปกติแล้วปาล์มเนี่ยถ้าช่วงเดือนธันวามกราแล้วก็ปลายกุมภาปลายต้นกุมภานิดๆเนี่ยจะเป็นช่วงที่เป็นช่วงผลปาล์มน้อยปีนี้เนี่ยกลายเป็นว่าในการพยากรณ์ของกระทรวงเกษตรเนี่ยตอนแรกคิดว่ามันไม่มีปัญหาเพราะปีที่ผ่านมามันโอเค
ครับ
แต่พออยู่ดีๆเนี่ยโรงกลั่นคือคนที่ทำน้ำมันพืชเนี่ยเขาขอนำเข้าเขาบอกว่าเนี่ยราคาไอ้น้ำมันเนี่ยมันรู้สึกว่าผลปาล์มเนี่ยมันจะน้อย
อืม ครับ
เราก็อ่ะตายแล้วว่ะก็เลยไปแบบไปดูแล้วก็ออกไปตรวจสอบกันจริงๆปรากฏว่าสต็อกที่มีอยู่เนี่ยมันมีอยู่แค่ประมาณหลักหมื่นก็คือ
อืม ต่ำมาก
80,000 กว่าตันเท่านั้นเองนะคะนี่คือไปตรวจแต่นี้พี่ถามพี่บอกว่าสต็อกเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ย
อืม
ตามกฎหมายว่าด้วยราคาสินค้าเนี่ยของกรมค้าภายในเนี่ย โรงสกัดก็คือผู้ที่รับซื้อผลปาล์มและมาสกัดเป็นน้ำมันปาล์มดิบเนี่ยเขาจะต้องรายงานมาที่กรมการค้าภายในอยู่แล้ว
ครับ
ตัวเลขมันก็หล่นลงมานะคะนั่นก็คือเหตุผลทีนี้ถ้าเรามีสต็อก
อืม ครับ
80,000 เราแก้ปัญหาเบื้องต้นก็คือลดปริมาณรถบริโภคก็คือไบโอดีเซลลงมา
B7 นะครับ B 2.5
เป็น B3.5 อันนั้นก็เดือนหนึ่งก็จะช่วยได้ประมาณ
ครับ
40,000 ตันแต่เดือนมกรานี่มันเลยมาครึ่งเดือนแล้วเราก็ลดไปได้
ครับ
20,000 นะคะแต่นี่พอเราลดตรงนี้มาเนี่ยเท่ากับ 70,000 เราจะเหลือประมาณ 30,000 ถึง 40,000 เนี่ยก็เป็นประมาณ 120,000 เพราะฉะนั้นถ้ามี
อืม
81,000 เราขาดอยู่อีกเนี่ยเอาว่าผลผิดละกันผลผิดเนี่ยแทนที่มันจะออกเดือนหนึ่งประมาณเกือบ 200,000 เนี่ยเดือนสิ้นเดือนมกราเนี่ยก็คือต้นกุมภาเนี่ยจะออกมาประมาณ 120,000 เพราะฉะนั้น
อืม
120,000 บวกกับ 80,000 เนี่ยก็คือ 180,000 ไม่พอแน่ๆเพราะว่าเราจะต้องกินประมาณ
ครับ อืม
120,000 ถูกไหมฮะนั่นก็คือที่มาว่าทำไมต้องนำเข้ามา
ครับ
50,000
อืม 50,000นี่เราประเมินว่ามันจะเพียงพอถึงเดือนประมาณกุมภาใช่ไหมครับพี่
เราประเมินว่าน่าจะถึงสิ้นเดือนกุมภาน่าจะโอเคถ้า
อืม ครับ
ประมาณการผลปาล์มเนี่ยยังเป็นไปอย่างที่กระทรวงเกษตรประเมิน
อืม
ก็คือเดือนสิ้นเดือนมกราเนี่ย120,000แต่สิ้นกุมภาเนี่ยฝนเริ่มมาเนี่ยเราก็กะว่ามันน่าจะมีประมาณ100,000หรือ 120,000ซึ่งถ้าตรงนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่
ครับ
crisis มาก
อืม
แต่ก็ต้องดูอีกช่วงหนึ่งนะฮะ
ดูเป็นระยะกันไป
หาถ้าสมมุติว่าเป็นอย่างที่เราคาดการไว้50,000เนี่ยจบ
ครับ
ค่ะ
ทีนี้เอามาระยะสั้นกันก่อน 50,000 ที่นำเข้ามาผลที่จะเกิดขึ้นทั้งในแง่ของผู้บริโภคจะเป็นยังไงบ้างและ2คือเกษตรกรที่เขาปลูกปาล์มกันอยู่เขาเป็นห่วง พี่ต้องอธิบายให้เขาฟังหน่อยละ2 ประเด็นนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ
ค่ะค่ะ ค่ะพี่ต้องเรียนคุณโสพลฝากไปถึงเกษตรกรกับประชาชนทั้งหมดนะฮะ
ครับ
เราห่วงเกษตรกรมากมากที่สุดทีนี้ในเรื่องของน้ำมันเนี่ยมันเป็นเรื่องของความ balance ของประชาชนในประเทศไทยก็คือ เกษตรกรเองก็บริโภคน้ำมันปาล์มเหมือนกันแหละนะฮะแต่นี่เราก็มองว่าตัวไหนจะเดือดร้อนมากกว่าทีนี้ในเรื่องของระบบเองเนี่ย
ครับ
ถ้าเมื่อไหร่ของแพงกับของขาดแคลนคือไม่มีเนี่ยขาดแคลนเนี่ยจะทำให้คนเดือดร้อนมากกว่า
อืม
เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยก็คิดกันอยู่สักพักเหมือนกันนะว่าเอ๊ะจะทำยังไงให้เกษตรกรเนี่ยเขาไม่เดือดร้อน
ครับ
ก็คือเขาจังหวะของเขาจะได้ช่วงนี้แหละที่ราคาจะดีแต่นี้
อืม
เราก็มามองว่าโอเคถ้าต้นทุนของเขาอยู่ที่3.50 บาท หรือ3บาทถึง3.70 บาทเนี่ยถ้าเขาสามารถขายผลปาล์มได้ที่5บาทขึ้นไป
ครับ
ผลตรงนั้นในช่วงสั้นเนี่ยน่าจะโอเค
เขายังพออยู่ได้
เขาน่าจะพออยู่ได้ก็คือ
อืม
<coughs> ยังมีรายได้ที่ดีอยู่มันอาจจะไม่ได้เท่ากับ
ครับ ไม่ได้ขาดทุนนะอืม
6 บาทหรืออะไรเงี้ยได้กำไรแน่ๆแต่นี้พอโดยระบบปั๊บเราก็เลยโอเคถ้าเผื่อมีการนำเข้าสิ่งหนึ่งที่ต้องทำก็คือคนที่ประชาชนได้ประโยชน์นั่นโอเคละ
ครับ
แต่โรงกลั่นซึ่งเป็นคนรับซื้อสมาชิกมีอยู่11รายนะคะ
ครับ
ที่จะมารับซื้อ 50,000 ตันเนี่ยเราก็ commitment กันว่าโอเคในเมื่อเราซื้อของที่ราคาถูกกว่าเข้ามาแล้วประชาชนได้รับประโยชน์ก็คือ42บาทแล้วเนี่ยเกษตรกรต้องไม่เดือดร้อนเพราะฉะนั้นถ้าผลปาล์ม5บาทอย่างน้อยนะคะต้องไม่ต่ำกว่า5บาท โดยปกติผลปาล์มประมาณ 5.8 กิโลถึง6กิโลเนี่ยจะได้น้ำมันปาล์มดิบเนี่ย1กิโล
ครับ
เราก็คูณว่าถ้า5 6 30ก็คือ รับซื้อจากเกษตรกร5บาทคนที่โรงกลั่นที่ไปทำน้ำมันพืชให้คนกินเนี่ยก็ต้องซื้อ CPO จากโรงกลั่นโรงสกัดที่รับซื้อผลปาล์ม5บาทในราคาที่ไม่ต่ำกว่า 40 แล้วมันก็จะโอเค
อืม
เพราะว่าทั้งระบบไปได้หมด
ครับ
คือเกษตรกรก็ยังได้ในราคาที่อยู่ได้ ผู้บริโภคก็มีน้ำมันบริโภคในราคาที่ปกติคือ
ครับ
42 บาท
ครับผม
อันนี้ก็เลยอยากจะฝากผ่านทางคุณโสพลนะคะว่าเกษตรกรเองเนี่ย
ครับ
ต้องขอบคุณเขานะคะต้องขอบคุณพวกท่านแหละที่ช่วยให้ประชาชนคนไทยมีของบริโภคเหมือนเดิมราคาเท่าเดิมในขณะที่พวกท่านเองเนี่ยเสียสละแล้วรัฐบาลเองก็ช่วยเหมือนกันก็คือให้ท่านได้
ครับ ครับ อยู่ได้
ในราคาที่ไม่ทำให้ท่าน ยังมีกำไรอย่าว่างั้นนะคะเพียงแต่ว่าลดลงมานิดหน่อยแต่นี้เรียนคุณโสพลว่าพอเราดูทั้งระบบแล้วจริงๆวันนี้ก็ยังดีใจนะคะ
เดือดร้อนมากเกินไป ครับครับ ครับครับ
ปาล์มผลปาล์มที่เกษตรกรขายได้ที่เปอร์เซ็นต์น้ำมัน 17% เนี่ยยังอยู่ที่6บาทถึง6บาท20เพราะว่า
อืม
supply มันไม่มี
ครับ
ในขณะที่ demand ยังเหมือนเดิมแต่นี่เรียนคุณโสพลนิดนึงเดี๋ยวเกษตรกรบอกอ่ะอยู่นำเข้ามาแล้วเขาเนี่ยจะขายได้ยังไงเพราะมันแพงกว่าราคานำเข้า
ครับ อืม
ที่เรียนคุณโสพลว่าให้เฉพาะน้ำมันที่เป็นขวดกับที่เป็นถุงเท่านั้นใส่ปี๊บใช้อุตสาหกรรมไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
ไบโอไม่เกี่ยวเพราะฉะนั้นในตัวน้ำมันที่มาจากผลปาล์ม5บาทขึ้นไปเนี่ยก็ยังขายในระบบได้อยู่เพียงแต่ไม่ได้ถูกดึงมาในให้คนกินเท่าไหร่นัก
ครับ ครับ ครับผมสุดท้ายครับพี่เราจะวางมาตรการดูแลยังไงเพราะปัญหาลักษณะแบบนี้มันก็เกิดขึ้นแทบจะทุกปีเราพอจะดูแลได้ไหมให้ปัญหานี้คลี่คลายในระยะยาวครับพี่
ค่ะ ค่ะ ก็ จริงๆแล้วช่วงเวลาของปาล์มเนี่ยออกมากเนี่ยก็คือมีนาถึง ประมาณมีนาถึง สิงหาโดยประมาณ
ครับ
ซึ่งช่วงนั้นเนี่ยพอ supply มัน over demand เมื่อไหร่ราคาตก พี่ก็ยังคิดว่าตรงนี้เนี่ยเราน่าจะทำการวางแผนไว้ล่วงหน้าในช่วงที่มันออกเยอะเกินกว่าความต้องการมีสต็อกถึง
อืม
300,000 อย่างเงี้ยทำไมเราไม่ดึงตรงนั้นเก็บไว้
อืม
แล้วพอช่วงปลายพฤศจิกาธันวามกราไม่มีของเราก็เอาตรงนั้นน่ะมาขาย
มา อืม
ในช่วงที่มันไม่มีมันก็จะ
ครับ
balance ระหว่าง demand supply ตลอดปี
ครับ
แล้วเราก็ไม่ต้องไปนำเข้าด้วย
ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยภายใต้ยุทธศาสตร์ปาล์มน้ำมันเนี่ยควรจะทำ
อืม
ก็คือดึงส่วนเกินของเราไว้ก็เลยค่ะซึ่งเก็บได้อยู่แล้วมีแท้งมีอะไรพร้อมอะไรเงี้ย
มาเก็บไว้ ครับ ครับ
อคส.เองอาจจะทำหน้าที่นั้นก็ได้นะคะ
ครับ ครับผมเอาละครับวันนี้ขอบคุณคุณมากคุณจินตนามากนะครับขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ทั้งหมดนี้คือเดินหน้าประเทศไทยครับคุณผู้ชมชัดเจนนะครับว่าการนำเข้าน้ำมันปาล์มดิบเข้ามาเพื่อจะให้ผู้บริโภคมีบริโภคเท่านั้นและก็เกษตรกรเองก็ยังสามารถอยู่ได้ส่วนแนวทางการแก้ปัญหาระยะยาวต้องตามดูกันต่อไปว่าจะสามารถทำแล้วเห็นผลได้เมื่อไหร่ยังไงบ้างนะครับทั้งหมดนี้คือเดินหน้าประเทศไทยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและเจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ